ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない綺麗だ。
うちの子、キャワ
เย่ก็โอเคนะ ซึ่งคลิปในวันนี้ วันที่เราอัดเนี่ยก็คือ 31 ตุลานั่นเองนะ ซึ่งเป็นวันฮาโลวีนพอดีเนาะ ซึ่งเกมที่เรารักเนี่ยมันก็ได้ทำการอัปเดตอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นอัปเดตเล็กๆเนาะเกี่ยวกับฮาโลวีนเนาะ นั่นแหละนะ มันก็เลยจะเปลี่ยนล็อบบี้ไปนิดหน่อยนะ โดยเฉพาะเรื่องพระจันทร์นี่เราค่อนข้างที่จะชอบนะ เพราะว่ากูเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่อง Soul Eater มากๆเลยนะ และใช่ครับวันนี้เราก็จะมาดูตัวละครจากเรื่อง Soul Eater นั่นเองนะ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็จะเป็นเจ้า Blair เนาะหรือว่าในเกมชื่อว่า Pumpkin Witch นั่นเองนะ ก็มาจากเรื่อง Soul Eater เนาะเรื่องเขาเรียกว่าอนิเมะลูกรักกูนี่เองนะ ซึ่ง stat ที่เรามีเนาะก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่ 30 นะ ซึ่งร่างนี้มี category leader นะ เป็นบวก damage 70% เนาะแล้วก็วางได้ 5 ตัวนะ ค่า Modify เนาะเป็น 100 ทุกช่องนะ แล้วก็สำหรับเจ้า Blair เนี่ยเป็นตัวท่าสีเขียวเนาะหรือว่า green นั่นเองนะ เป็นตัวละครระดับ UR ยังไม่มี passive เนาะซึ่ง Blair เนี่ยหาได้จากตู้ฮาโลวีนนะ นี่ตู้ฮาโลวีนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ summon เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะซึ่งเจ้า Blair เนี่ยเป็นตัวละครระดับ 0.822% นั่นเองนะ ซึ่งหาได้แค่ในตู้ฮาโลวีนนั่นเองนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องของการเกริ่นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมไปละกันเนาะว่าเจ้า Blair เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับร่างแรกนะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Blair ร่างแรกยังไม่ทำการ EVO เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปทำการดูเรื่องของโมเดลของพี่กันก่อนเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นเจ๊แกนั่งอยู่บนฟักทองนะ ก็ ส่วนตัวคนที่ดูเรื่องนี้แล้ว กูต้องบอกเลยว่ากูค่อนข้างประทับใจเป็นอย่างมากนะ จะบอกว่าอวยไหมก็อวยนะ เพราะว่ากูโคตรชอบเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นกูต้องอวยเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะ ต้องบอกเลยนะว่ากูเคยดูนั่นแหละ ก็นั่นแหละสำหรับเรื่องของโมเดล Blair นะ กูไม่ต้อง present อะไรเยอะแยะ กูให้เต็ม 10 ไปเลยนะ เอาจริงปะเรื่อง Soul Eater ตัวละครไหนเข้าก็ตามกูอวยหมดแหละ เรื่องของโมเดลเนาะมีความเป็น 3D แน่นอนอย่างเห็นได้ชัดนะ ทั้งเรื่องรองเท้า ทั้งเรื่องผ้าคลุม ทั้งเรื่องหมวก ทั้งเรื่องทรงผมเนาะโดยเฉพาะเรื่องของกระโปรงที่มีความพลิ้วไหวนะ แล้วก็นั่งอยู่บนฟักทองด้วยนะ อันนี้ยิ่งเฟี้ยวเข้าไปใหญ่นะ แต่จริงๆ ถ้าจะไม่ผิด Blair น่าจะเป็นแมวเนาะ ก็นั่นแหละโดยรวมโมเดลก็ถือว่าผ่านแบบฉลุยปุ๋ยเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีของ Blair แล้วกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางของเจ้า Blair ก็อยู่ที่ 1,400 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลยนะ โอเค เจ้า Blair ก็เป็นตัวตีเขานะ หรือว่าตัวยืนแอร์นั่นแหละ โอเค ซึ่ง damage ต้นของ Blair เนาะก็อยู่ที่ 5,750 เนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 46 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วิเนาะ วางขั้นแรกตีไปแบบ circle นะ ถือว่าเป็น circle ที่ค่อนข้างเล็กเลยนะ แล้วก็เป็นตัวตีแอร์เลยเนาะ เพราะว่าเป็นตัวยืนเขานะ แล้วก็ยังไม่มี passive นั่นเองเนาะ ไหนมาดูท่าโจมตีสิ ก็การโจมตีน่าจะใช้เป็นฟักทองระเบิดปะ ร่ายเวทเนาะ แล้วก็ยิงเป็นฟักทองระเบิดออกมานะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่าเรื่องนี้กูดูมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ กูก็ไม่แน่ใจนะว่าในเรื่องเนี่ย Blair ใช้ท่าแบบนี้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าส่วนมากกูไม่ค่อยเห็น Blair มันต่อสู้เท่าไหร่นะ ส่วนมากชอบมาเตาะ <laughs> โซมากกว่า <laughs> ท่าแรกก็เป็นประมาณนี้เนาะ ฟักทองระเบิดนะ ก็เดี๋ยวลองอัพเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Pumpkin Firework เนาะ จะเป็นแบบ Circle เนาะ ก็จะบวก damage เป็น 8,221 เนาะ แล้วก็บวกระยะไป 6 นะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 4,000 เนาะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็จะตีเป็น Circle ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ ไหนดิ Pumpkin Firework ก็โจมตีคล้ายๆเดิมแหละ แต่ว่าคราวนี้ใช้ฟักทองมากขึ้นเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์ระเบิดของฟักทองเนี่ยสวยเลยนะ เรื่องของ particle มันอะ เนี่ย เห็นปะค่อนข้างสวยเลยนะ สีสันสดใส ปึ๊บ ประมาณนี้ อีกที เนี่ยเห็นปะค่อนข้างสวยเลยนะ ก็เดี๋ยวขออัพต่อเลยแล้วกันเนาะ เสียดายนะที่มันไม่มี passive เนาะ แบบอย่างน้อยเป็น passive พวกเลือดไหลก็ยังดีนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Pumpkin Bomb เนาะจะเป็นแบบ Circle เนาะ ก็จะบวก damage เป็น 16,442 เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 6 นะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 6,400 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปึ๊บ ก็วงใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวท่าแอนิเมชันสิ ก็ท่าก็เป็นการร่ายเวทนั่นแหละ ส่วนเรื่องของท่าโจมตีก็เป็นการเสกฟักทองออกมาเนาะ แล้วก็ตั้ม ฟักทองระเบิด ก็เป็นการเสกฟักทองขึ้นมาจากฟ้าเนาะ แล้วก็ระเบิดตุ้ม ประมาณนี้ เท่นะ ส่วนตัวค่อนข้างประทับใจอยู่เนาะ อย่างว่านะ <laughs> จากเรื่อง Soul Eater กูอวยหมดแหละ ปั๊บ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  ตุ้ม ประมาณนี้ ก็โอเคนะสำหรับ damage อัพตาของเจ้า Blair เนาะ ก็จะอยู่ที่ 84,600 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 78 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วิเนาะ อัพตันตีไปแบบ circle ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยเนาะ แล้วก็ยังไม่มี passive ติดตัวนะ ก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกัน ปึ๊บ buff เมอร์ลิน buff น้องไอ โอเค ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 193,700 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 94 เนาะ ส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมนะ ก็คืออันนี้รวมกับค่า Category Leader แล้วนั่นเองเนาะ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Blair ร่างแรกนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันเนาะว่าหลังจากทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย Blair จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Blair เนี่ยหลังจากทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยนะสำหรับ Evo มาแล้วเนี่ยพี่แกจะมี cosmetic เป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นการที่ตัวเราเนี่ยนั่งอยู่บนฟักทองนั่นเองนะ ซึ่งมันก็ยังมี bug อยู่ค่อนข้างเยอะนะ ก็คือเวลาวิ่งเนี่ยฟักทองจะจมดินเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติเรากด teleport หน้าล็อบบี้กันหรือการ warp เนี่ยมันจะทำให้ฟักทอง bug เนาะมันจะติดอยู่คาพื้นและทำให้เราวิ่งไม่ออกนั่นเองนะ ก็สำหรับเรื่องของ cosmetic ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่าขนาดนั่งยังลอยเลยนะมันไม่ติดกับฟักทองนะ ก็นั่นแหละเรื่องประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับของ cosmetic นะก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลหน่อยละกันนะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะ ก็โอเคนะสำหรับเรื่องของโมเดลเนาะก็ที่เห็นเลยนะก็จะคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะแต่ที่เพิ่มมาเหมือนจะเป็นออร่าเหมือนเป็นแบบวิญญาณเนาะอะไรประมาณนั้นนะหรือว่าออร่าเวทเนี่ยแหละ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปเนาะโดยรวมก็คือโมเดลเหมือนเดิมนะแค่เพิ่มเป็นออร่าขึ้นมานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องท่าโจมตีหน่อยละกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นก็อยู่ที่ 1,800 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ก็ยังคงเป็นตัวยืนเขาเหมือนเดิมนะ ก็สำหรับ damage ต้นของเจ้า Blair เนาะก็อยู่ที่ 11,060 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 52 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วินะวางขั้นแรกตีไปแบบ circle เล็กๆเหมือนเดิมนะแล้วก็ตีแอร์ตั้งแต่ขั้นแรกเลยเนาะเพราะว่าเป็นตัวยืนเขานะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น super power นั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับเรื่องของชื่อนะก็ยังคงเป็น Pumpkin Witch เหมือนเดิมนะแล้วก็หลังจากทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยพี่แกจะเปลี่ยน Category Leader เนาะเป็นบวก damage 100% นั่นเองนะแล้วก็วางได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ตัวนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับเรื่องของท่าโจมตีก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะก็จะเป็นการเฟี้ยงระเบิด pumpkin ไปนะ ประมาณนั้นก็เดี๋ยวอัพต่อเลยเนาะ Pumpkin Firework เหมือนเดิมก็อัพไปเลย ท่าโจมตีน่าจะเหมือนเดิมด้วย ประมาณนั้นก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคขั้นต่อไปก็เป็น Pumpkin Bomb เหมือนเดิมเนาะก็เดี๋ยวอัพเลย ก็เป็นการทิ้ง pumpkin เหมือนเดิมเนาะ โอ้โห พี่ เพิ่ม damage up มา2ขั้นแค่เนี้ย แล้วก็มี passive เป็นตัวเป็น super power แค่เนี้ย โอ้โห ตัวอวยแท้ๆ เกมทำมากากอีก โอ้ <laughs> โคตรเศร้าเลย ก็นั่นแหละนะสำหรับเรื่องของ Blair เนาะก็คือถ้าเหมือนเดิมเนาะเพิ่มเติมคือแค่เพิ่มเรื่องของ passive เนาะแล้วก็อัพขั้นเพิ่มมาได้2ขั้นนั่นเองนะค่อนข้างน่าผิดหวังอยู่นะซึ่ง damage อัพตันของเจ้า Blair เนาะก็จะอยู่ที่ 247,750 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 98 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วินะพออัพตันตีไปแบบ circle ค่อนข้างถือว่าใหญ่อยู่นะแล้วก็ตีแอร์ด้วยเนาะแล้วก็มี passive เป็นตัวเป็น super power นั่นเองนะก็เดี๋ยวลอง buff กันเลยละกันเนาะ ปึ๊บ buff เมอร์ลิน แล้วก็ buff น้องไอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 578,100 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 119 เนาะส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองเนาะก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Blair ร่าง Evo เนาะค่อนข้างน่าผิดหวังนิดนึงนะสำหรับร่างที่ Evo ขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ก็นั่นแหละนะกูก็ยังอวยอยู่ดีนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครจาก Soul Eater นะก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Blair นะก็อย่างที่บอกไปนะส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนิดนึงเนาะที่ทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยต่างจากเดิมสักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็อย่างบอกที่บอกไปอีกแล้วแหละว่ากูอวยอยู่แล้วนะจากเรื่อง Soul Eater เนาะ ซึ่งก็เป็นจังหวะพอเหมาะพอดีเนาะอย่างที่บอกไปนะว่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีนพอดีนะ ซึ่งเจ้า Blair ก็เข้าธีมด้วยนะ ก็นั่นแหละถือว่า work ละกันเนาะ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Blair นะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย.